โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับเกม Soul Land Hunting World นะครับผมโอเค ก็ผมอัดไปแล้วแต่ว่าเอ่มผมลืมเปิดไมค์นะครับ ผมก็เลย ต้องมา พูดใน ตอนที่ตัดต่อนะครับผมก็ช่องผมเป็นทำแบบว่าแนวแบบว่า ตามใจฉันนะครับผมก็คือแบบมีอะไรน่าสนใจก็คืออัดคลิปตัดต่อแล้วก็ลงนะเออ นะครับผมก็ส่วนใหญ่ช่องส่วนใหญ่ใช่ไหมช่องที่แบบว่า ให้ความรู้นะครับผมเออ นะสอนนู่นสอนนี่นะคือ ถ้าใคร ชอบช่องแบบนั้นก็ <laughs> ผิดหวังแล้วฮะเออนะถ้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะทำลงเนาะแล้วถ้า ผมอยากทำอะไรลงก็ ลงแบบไร้สาระไปเรื่อยฮะดูจากช่องผมดิเออ นี่ครับผม ปกติคนเขาทำช่องกันก็จะสอนทำนู่นทำนี่ใช่ไหมไม่เลยฮะ ผมอะ เล่นไปเรื่อยๆนะเล่นไปเรื่อยๆนะมีอะไรน่าสนใจก็ ต้องอัดคลิปลงนะครับโอเคก็ผมจะมา ทดสอบนะครับวิญญาณยุทธ เป็นหลิวเอ้อหลงนะเป็น มังกรไฟนะนะครับผมเป็นอาจารย์ หลิวเอ้อหลงนะเออชื่อพูดยากนะ นี่ครับผมเขาเรียกว่าอาจารย์แม่นั่นเอง นะครับผม เพิ่งสุ่มได้มาเลยนะครับเออ ตัวทดลองนะเออวิญญาจารย์ที่อยู่ในป่านะครับมักจะอยู่เป็นกลุ่มนะเออบางครั้งนะแล้วก็มีสัตว์วิญญาณในป่าด้วยนะ เกมนี้ค่อนข้างสวยนะครับใน แบบว่าภาพนะครับเหมือนเกมสัปยุทธวิญญาจารย์เลย นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เป็นโมเดลอาจารย์แม่เลยนะเออแบบ ของแท้ นี่ครับผม ในช่วงต่อสู้เนี่ยผม ไม่ค่อยได้พูดนะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นะครับเออก็ชมการต่อสู้ไปเลยนะครับ คือผมเป็นสายบู๊ไงแบบว่าไม่ชอบหลบเท่าไหร่ฮะเออ คือเหมือนไม่ถนัดนะเออ ตั้งแต่ตอนเปิดแรกๆอ่ะผมมีจอยใช่ไหม จอยเกมอ่ะ แล้วแบบผมก็เล่นโดยการโดยการใช้จอยนะครับ คือในจอยอ่ะมันเล่นง่ายนะทุกคน เล่นง่ายมากเลยนะแค่ต่อบลูทูธแล้วก็ กดปกตินะเหมือนเล่นเกม พี เอส สี่ พี พี เอส สอง อ่ะ นะครับผม คือแบบมันเล่นง่ายนะ พอมาเล่นมือได้แบบ โอ้โห มันรู้สึกไม่ถนัดเลยฮะ มันเล่นยากมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะสั่งจอยมาอีกไหม เพราะว่ามันแพงมากเลยนะ ก็ สี่ร้อย บาทนะ แพงมากเลยนะครับ โอเค พอสู้เสร็จนะ มันก็จะแบบว่า ให้เราเก็บของรางวัลเนาะ พวกกล่องอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกสัตว์วิญญาณก็จะได้เป็นวงแหวนแทน นะครับผม มีคนบอกว่าสอนโหลดหน่อยนะ มันโหลดง่ายนะ โหลดในอ่าแอปโหลดเกมญี่ปุ่นอะ มันชื่ออะไรนะ Q O A P P อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ คือมันสมัครง่ายนะ ก็แค่ใช้อีเมล ล็อกอินด้วยอีเมลได้เลยฮะ ล็อกอินด้วย Google นะนะครับ เออ มันล็อกอินง่ายนะครับ เออนะ อันนี้ก็เป็นต่อสู้กับสัตว์วิญญาณนะ ตอนแรกอะผมนึกว่ามันจะได้กล่องอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เป็นอ่าสมุนไพรนะ แต่ว่า มันได้เป็นวงแหวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า สัตว์วิญญาณตามแมปนะครับ ได้วงแหวนหมดเลยอะทุกคน แล้วก็มันจะมีจำพวกหนึ่งอะที่มันจะได้เป็น อ่าสมุนไพรนะครับผม เห็นว่าจะมี เกมใหม่เปิดใช่ไหม เห็นเขารีวิวเมื่อสิบเดือนที่แล้วนะครับ เป็น ไม่รู้ว่าเปิดในปีนี้หรือปีหน้านะครับ เป็นเกมถังซานเหมือนกันนะ คือภาพเดียวกันกับ อ่า Soul Land Hunting World ภาพเดียวกันกับ อันนี้หมายถึง อ่า กราฟิกนะครับ กราฟิกเดียวกันกับเกมนี้แล้วก็เกม โต้หลัวต้าลู่สัปยุทธวิญญาจารย์เลยนะ เออนะครับ คล้ายกันมากเลยนะ แต่ว่าอันนั้นน่าจะสนุกกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมจะ รองรับหรือเปล่านะครับ ส่วน Soul Land Time Reversed เซิร์ฟไทย ไม่ได้เล่นเลยนะ เออ ไม่ได้เล่นมาหนึ่งวันเต็มๆแล้วอะจะสองวันแล้วเนี่ย นะครับ คือไม่ได้เล่นเลยอะคือเล่นแต่เซิร์ฟจีนนะ ชอบเล่นเซิร์ฟจีนมากกว่า นะครับ ผมไม่ชอบเสียงพากย์เซิร์ฟไทย ถึงจะมีภาษาไทยก็ตามนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ เออ นะครับ มันไม่ได้เร่ง patch เหมือนเซิร์ฟจีนไง มันก็มีหลายคนนะที่แบบว่าดูคลิปผมไม่จบนะ เออ ดูนิดหน่อยนะ ไม่ก็แบบว่า ข้ามฉากนะ เออ นะครับ บางคลิปอะผมจะใส่เวลาไว้ใต้คลิปนะ ทุกคนจะได้ กด ดูในช่วงเวลานั้นได้เนาะ โอเค อันนี้ก็หาแบบหาที่ ต่อสู้ต่อนะครับผม ก็เป้าหมายในเกมนี้ใช่ไหม ผมจะเก็บเพชรนะครับ ซื้อค้อนเฮ้าเทียนนะ คืออยากเล่นค้อนเฮ้าเทียนอะนะครับ ค้อนเฮ้าเทียนประมาณ ห้าพันสองร้อย กว่าเพชรนะครับผม เออ คือเพชรในนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ คือมันต้องเก็บกล่องตามแมปอะทุกคน นะ ตอนแรกอะผมคิดว่าเกมนี้มันเหมือน Genshin Impact นะ ก็ Open World เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่า เอิ่ม ถ้าเราเลิกเล่นไปแล้วเรากลับมาเล่นอะเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่เลยนะ เพราะว่า เหมือนว่าเซิร์ฟเก่าอะจะตามใครไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียดายมากเลยนะ เออ ถ้าเหมือน Genshin Impact เราจะเล่น ตอนไหนก็ได้ คือแบบอันนั้นคือโคตรดีเลยนะครับ อันนั้นคือเราจะกลับมาเล่นตอนไหนก็ได้ไง นะ คืออันนี้คือแบบว่าถ้าอยู่ในป่าใช่ไหม เหมือนเราผจญภัยคนเดียวทุกคน เออ เหมือนเราผจญภัยคนเดียว แล้วถ้าเราไปรับ quest หรือรับภารกิจในเมืองอะนะครับ เราจะเจอผู้เล่นอื่น นะครับ เราจะเจอเพื่อนนะครับ เออ เกมนี้ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองอะก็คือเล่นได้ใช่ไหม แต่ ถ้า ออกจากเมืองนะครับ มันก็ ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วฮะ คือ ตัวใครตัวมันอะทางใครทางมันประมาณนั้นอะโอเค ดูดิ พอผมไม่ได้พากย์แบบ ไม่ได้พูดสดๆในเกมนะ คือแบบ พอมาแบบว่าตัดต่อแล้วแบบพูดอะไรไม่รู้ไร้สาระนะ เออ ไม่เกี่ยวกับเกมเลยครับ นะ ก็ ฟังไปดูไปก็ได้นะ ขอบคุณที่ บางคนน่ะ ดูจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบขอบคุณที่ เอ่อ สนับสนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ดูโฆษณาด้วยนะครับ เออ ผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เออ บางคนดูเฉยๆก็ ไม่ได้กดไลค์ก็มีนะ เออ นะ ก็ไม่ได้บังคับหรอกนะครับ คืออันนี้ผมสู้กับวิญญาจารย์พวกนี้ใช่ไหม แล้วแบบเกือบตายนะ คือผมไม่ชอบหลบนะครับทุกคน ไม่ชอบหลบอะ่ะ คือบู๊อย่างเดียวฮะ นะ ผมหลบไม่ถนัดเลยอะ่ะ คือเล่นมือแล้วไม่ถนัดเลย นะครับ สงสัยไม่ชินนะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับ ก็บางครั้งก็จะเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่า มันกินแบตมากเลยฮะ มันกินแบตเหมือนเกนชินเลยฮะ อ่า เกมนี้นะครับผม โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอให้ สองพัน ซับในปีนี้เถอะ นะ ถ้าไม่ได้ สองพัน ซับก็ไม่เป็นไรนะ ก็ทำใจ <laughs> นี่ครับผม เออ ช่องผมมันไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วแหละ ก็มีอยู่นะ ก็ ยอดวิวประมาณ ร้อยสองร้อย ก็โอเคอยู่นะครับ เออ ประมาณนั้น